สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ ฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็พายุเข้าอีกแล้วนะคะ กกอกและกกตูมนะคะ มุกดาหารนะคะ พายุเข้าหลังจากที่สองสามวันนั้น อ่า ฝนไม่ตกสี่ห้าวันแล้วช่วงนั้นเนาะ ทิ้ง อ่า ฝนทิ้งทิ้งช่วงนะคะ ตอนนี้ฝนตกมาอีกแล้วนะคะ ข้าวก็พอดีเลยกำลังออกรวงนะคะ ก็แสดงว่าฝนตกรอบนี้ก็คืออาจจะอาจจะหมดเนาะ เพราะว่าเดือน อ่า กันยาแล้วนะคะ กันยาแล้ว ตุลาแต่ก่อนฝนก็ตุลานะคะ ฝนจะหมดประมาณเดือนตุลานะคะ สิ้นตุลานะคะ ปกตินะคะ ฝนหมดก็อีกประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ฝนที่จะตกอยู่ อ่า ช่วงนี้นะคะ ระหว่างฝนตกหนึ่งเดือนนี้เราก็ เราก็พักนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่นะคะ ถ้าฝนหยุดเราก็ไปกรีดยาง ดีแต่ย่าหนิงได้กรีดยางได้เยอะแล้วนะคะ ก็ได้ตั้งแต่สี่ห้าวันที่ฝนไม่ตกไปเร่งกรีดยางนะคะ ก็ได้เยอะแล้ว แล้วก็ฝนตกมาก็ได้พักผ่อนนะคะ ก็สบายหน่อยนะคะ เราจะพักผ่อนช่วงฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็นอนเวนแล้วค่ะ นอนเวนโอ้ มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ นอนกลางวันค่ะ มีความสุขมากเลย หลังจากที่ไปกรีดยางสองสามวันช่วงนั้นไม่ได้นอนนะคะ เต็มที่เลย ตื่นกรีดยางตั้งแต่ตีหนึ่งจนสว่างนะคะ บางคืนนะคะ ก็สู้ช่วงนั้นนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ แล้วเราก็ได้พักผ่อนมาก นอนกินบำเหน็จบำนาญเลย <laughs> สบายช่วงฝนตกอากาศก็ไม่ร้อนค่ะ นอนตอนกลางวันห่มผ้า โอ้โห มีความสุขแท้ๆ <laughs> ชีวิตของเกษตรกรนะคะ <laughs> มีความสุขน้อยๆ เล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ ถึงเราจะเป็นเกษตรกร ถึงเราจะไม่มีเงินเดือน เราก็ อ่า มีเวลาที่เป็นความสุขอยู่นะคะ คือเวลาฝนนี่นะคะ เนาะ ฝนตก ก็พักผ่อน นอน กินแกงหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวจะไปเอาหน่อไม้มาแกงกินตอนเที่ยงนะคะ หน่อไม้ก็ไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า เพราะว่าออกจากบ้านยังไม่ได้เลยตอนนี้ ฝนตกแล้วก็หนาว ค่ะ หนาว ก็เลยอยากออกจากบ้านไปหาหน่อไม้ไม่ได้ โอ้ เมื่อคืนนี้ก็ทั้งคืนเลยนะคะ ทั้งวันทั้งคืน ดีย่าหว่านปุ๋ยข้าวนะคะ ช่วงนั้นออกไปหว่านปุ๋ยข้าว พอดีเลยปุ๋ยออกไปดูเมื่อวานนี้ เม็ดปุ๋ยยังไม่เปื่อยเลย เพราะว่าฝนไม่ตกช่วงนั้นหว่านก็พอดีแดด แล้วฝนมาตกให้ โอ้ยดีหน่อย คิดว่าฝนจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่า จิโปมจิหล่อก็ออกแล้ว ถ้าจิโปมจิหล่อออก ฝนก็จะเริ่มหมดนะคะ ก็อาจจะไม่ถึงเดือน อาจจะไม่ถึงเดือนเท่าไหร่นะคะ ประมาณยี่สิบกว่าวันนี่แหละ ฝนก็จะหมดฤดูนะคะ เห็ด อ่า เห็ดก็ออก ตอนนี้เห็ดโคนออกแล้วนะคะ ย่าจะไปหาเห็ดโคน เดี๋ยวฝนหยุดหยุดก่อนนะคะ จะไปหาเห็ดโคนก่อน ฝนตกตอนนี้ไปไม่ได้ จะไปถ่ายคลิป ก็น้ำเข้าโทรศัพท์ วันนั้นขึ้นไปหาเห็ดยังน้ำถูกโทรศัพท์เลย โอ้ นี่ เห็นไหมคะ คนก็ คนก็อยู่บ้านใครบ้านมัน โอ้ ร้านอาหารตามสั่งก็ไม่เปิด นี่ ตอนนี้คนก็ไม่ ไม่เห็นคนเพ่นพ่านนะคะ เพราะว่าฝนตกคนก็อยู่บ้านใครบ้านมัน อ่า นอนพักผ่อนกัน อยู่บ้านใครบ้านมันแบบสบายนะคะ ตอนเที่ยงก็จะออกมาชุมนุมกันกินส้มตำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดูรอดูเพื่อนๆก่อน แม่เจ้ยก็ไม่รู้ไปไหน วันนี้ก็คงจะนอนอยู่ที่บ้านเหมือนกันนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวโทรหาแม่เจ้ย หาหน่อไม้หามะละกอมากินตำกินกันตอนเที่ยงเนาะคะ โอเค คงจะหยุดนานหยุดอยู่หรอกฝน คงจะไม่หยุดง่ายหรอก ถ้าท้องฟ้าเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะ ก็คงจะหลายวันอยู่หรอกค่ะ สามวันสี่วันพู้นแล้วยังสิหยุดเนาะ อืม เดี๋ยวโทรหาแม่เจยมากินส้มตำกัน กินแกงหน่อไม้กันตอนเที่ยง เรามีอาหารอยู่แล้ว ตามพื้นบ้านของเรา เราไม่ต้องซื้อ เพราะว่าฝนตกเราไม่มีรายได้ เราก็ไม่ซื้อ เราก็จะกิน อ่า ของที่หาได้ บางทีเราก็จะไปเอาหอยที่สระ หรือว่าปูนะคะ ที่สระ ฝนตกแบบนี้ออกไปหาเก็บปูเก็บหอย ต้องใส่เสื้อกันฝนออกไปแล้วเนาะ หนาว ฝนตกช่วงนี้มันไม่เหมือนช่วง มันไม่เหมือนช่วงเดือนห้าเดือนหกนะคะ เดือนหกเดือนเจ็ดฝนมาใหม่ มันจะไม่หนาว อันนี้มันจะเข้าฤดูหนาวแล้ว ถ้าฝนตกลินลิน แล้วก็เข้าฤดูหนาว โอ้โห ดังไฟ สุมไฟฝิง สุมไฟฝิง เฮ็ดข้าวจี้กินนะคะ จักหน่อยนี่ สุมไฟฝิงแล้วก็เป่ากองไฟปิ้งข้าวจี้ โอ้ย แนวนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ปิ้งข้าวจี้ท่าไข่กินแล้วก็แล้ว อีสานบ้านเฮา ง่ายๆ สบายสบาย มาอีกไม่นานก็จะได้ห่อข้าวอีกรอบสองแล้ว ห่อข้าวอีกรอบสอง ฝนตกแบบนี้ลำบากเนาะ ทำอะไรอะไรก็ลำบากถ้าฝนตก ถ้ามันแดดก็เรียกหาฝน ถ้าฝนตกมากก็เรียกหาแดด เมื่อไหร่จะหยุดเนาะ ถ้าฝนไม่ตกมันร้อน มันแห้งแล้งก็เรียกหาฝนอีก เมื่อไหร่จะมาเนาะ นะคะ คนเราก็อย่างนี้แหละ ไม่มีความพอดีเด้ ถ้าฝนก็เหมือนกัน ตกก็ถ้าตกก็ตกได้ตกดี ตกทั้งวันทั้งคืน สามวันสี่วันสี่คืน ห้าคืนก็ตกอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่ตกก็สองสามวันก็ไม่ตก ไม่มีความพอดีเลยเนาะ เพราะว่ามัน อ่า เป็นภัยธรรมชาตินะคะ ภัยธรรมชาตินี้จะไม่มีความพอดีนะคะ แล้วแต่จะเป็นอย่างไร บางทีก็แล้ง บางทีก็ท่วมนะคะ เราไม่รู้อนาคตเท่าไหร่นะคะ โอ้ ไอฟิกยังไปโรงเรียน อ๋อ น้องอาจารย์ไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ ติดเรียนแล้วมั้งนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมาค่ะ ที่ช่วยดูคลิปให้ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ